ดูเดี๋ยวควบคุมการ ไม่มีระยะห่างเลย เข้าประตูเดียวก็ใส่หน้ากากทุกคนนะ ไหนสามีเขาอยู่ไหนอ่ะ
ผู้ใหญ่ลอยครับอดีตผู้ใหญ่เก่า
ไปยิงเขายิงผู้ว่าก่อนดิ อ๋อ ไม่เคยตอนผู้ว่าเป็นปลัดอำเภอที่นี่เจอกันไหม ที่ กำนันอะไรนะ นรงค์นะ อ๋อ เสียใจด้วยนะครับเสียใจด้วยเดี๋ยว จะช่วยเหลือตามระเบียบของราชการนะเดี๋ยวดูให้แล้วเดี๋ยวเอาเงินมามอบไว้ก่อน เอาเงินของผู้ว่าไปก่อนเลย เดี๋ยวไปเคารพศพก่อนเนาะ
ใหญ่ร้อย
งาน
ต้องมาพิเศษ
กันมา
ลูกอีกสองคนนะ ลูกอีกสองคนเร็ว เดี๋ยวให้ลูกมานั่งด้วยก็นายครับ ห่างๆห่างๆเหมือนเมื่อกี้ที่ถ่ายกับ เม็ดนึงเม็ดนึง
เว้นระยะนิดนึง
เม็ดขึ้นเม็ดขึ้นโอเคโอเคลูก ไปฝั่งนู้นก็ได้
เอาเลขบัญชีเขาหน่อยดิจะได้ให้ลูกเลขบัญชี ต้องขอบคุณมากนะช่วยกันนะแต่ว่าเว้นระยะห่างหน่อยดูแลกันนะ นี่เขาทำงานเพื่อประเทศชาติ เขาดูแลบ้านเมืองการตายของเขาเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติอย่างสูง นะ ต้องขอบคุณครอบครัวนี้มากนะที่ได้ดูแลกันนะ ผู้ว่าจะรู้ว่าดีผู้ว่าจะดูแลอย่างดีที่สุด อันไหนยังอยู่กับแม่แล้วแยกไปคนหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้พี่สาวอยู่นะ ตอนผู้ว่าเป็นประหลัดก็มาวัดนี้บ่อย ถ้ามันดาวจะสนิทกับกำนันณรงค์แล้วก็เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย ทางอำเภอก็ดูแลนะ อำเภอมาดูแล แล้วเวลางานก็จัด อำเภอจัดทำงานให้เป็นไปตามระเบียบนะ ช่วงนี้บ้านเมืองเรา โรคระบาดหนักนะครับขอให้พวกเราดูแลตัวเอง นะครับอยู่บ้านใส่หน้ากากห้ามไปไหนต้องใส่หน้ากากนะฮะอย่าถอดหน้ากากเด็ดขาด นะครับ แล้วเรามีหน้ากากให้ใครไม่มีบอกนะใครไม่มีหน้ากากบอกผู้ว่าเลยเดี๋ยวจัดการให้เลย นะครับทุกคนแล้วอย่างนู้นไม่ได้อย่างนู้นเนี่ยสำล้อเนี่ยต้องเอาหน้ากากขึ้นครับ อดทนหน่อยมันจะอึดอัดนิดนึงมันจะอึดอัดนิดนึงครับแต่เราต้องอดทนนะครับ อดทนนิดนึงนะครับ แล้วก็นางทองใสเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของ ประเทศของพิษณุโลกและของประเทศชาตินะฮะเราจะดูแล คุณทองใสเนี่ยตามระเบียบอย่างสูงสุดนะฮะ นะครับวันนี้เราก็มามอบ เงินทำศพนะฮะเบื้องต้นก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง บ้านเนินมะเกลือนะที่ได้ร่วมพลังกัน ดูแลการปกป้องโควิดของพิษณุโลกนะครับขอบคุณมากครับ
ผู้ว่าครับคุณทองใสเนี่ยเกิดเหตุยังไงอะไรขึ้นทำไมเขาถึง ลำดับเหตุการณ์
คือคุณทองใสเนี่ยเขาได้มาอยู่เวรเมื่อวันที่4นะฮะอยู่ตรงข้างๆวัดเนินมะเกลือเนี่ยนะครับ แล้วก็ในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเพื่อชาติเนี่ยนะครับ เขาปวดหัวนะฮะ ทาง ผู้อยู่เวรด้วยกันก็นำส่งโรงพยาบาลวังทองนะฮะแต่เนื่องจากว่า ปวดหัวรุนแรงแล้วมีอาการน่าจะเลือดออกทางสมองเนี่ยก็เลยนำส่ง แอดมิทที่โรงพยาบาลพิชิราชเนี่ยนะมา1 ทุ่มนะฮะ ทางโรงพยาบาลพิชิราชก็ดูแลอย่างดีเอ็กซเรย์ทางคอมพิวเตอร์ ก็ปรากฏว่าเลือดเนี่ยข้างในสมองแล้วก็ ไม่สามารถจะช่วย หยุดยั้งชีวิตได้นะฮะก็เสียชีวิตเมื่อประมาณ1 ทุ่ม ของวันที่5นะวันที่5ประมาณ1 ทุ่มครับ นี่คือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกนะความสูญเสียของคนที่ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างแท้จริงนะฮะ เขาจะอยู่ในใจของชาวพิษณุโลกและประเทศชาตินะและคนไทยตลอดไปครับ